จับหัวจับหูจับไหล่ จับไหล่จับหูจับหัว จับเอวแล้วก็ส่ายตัว จับเอวแล้วก็ส่ายตัว เอามือจับหัวจับหูจับไหล่หมุนไหล่หมุนไหล่หมุนไหล่ จับแขนจับขาจับเข่า จับเข่าจับขาจับแขน จับใจส่งไปทั่วแดน จับใจส่งไปทั่วแดน เอามือจับแขนจับขาจับเข่าหมุนเข่าหมุนเข่าหมุนเข่า สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูจอยในห้องเรียนออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ครูจอยจะพาเด็กๆเรียนรู้ในหน่วยที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ในหน่วยอวกาศนั่นเองค่ะ เรื่องโลกของเรานะคะอ่าเรามาดูในระบบสุริยะจักรวาลนะคะ จะมีดวงอาทิตย์นะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วมีดาวเคราะห์ดวงต่างๆ โคจรรอบดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์ดวงที่หนึ่งนะคะ อ่าที่โคจรรอบดวงอาทิตย์คือ ดาวพุธ ดวงที่สองนะคะ ดาวศุกร์ ดวงที่สาม โลกของเรา ดวงที่สี่ ดาวอังคาร ดวงที่ห้า ดาวพฤหัสบดี ดวงที่หก ดาวเสาร์ ดวงที่เจ็ด ดาวยูเรนัส ดวงที่แปดค่ะ ดาวเนปจูน ดาวเคราะห์เหล่านี้จะโคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะ ดวงดาวที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์นะคะ คือดาวพุธจะ มีอุณหภูมิร้อนที่สุดนะคะ เพราะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดนะคะ ซึ่งโลกของเรานะคะ จะ โคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่สามนั่นเองค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ โลกของเรานะคะ จะ ยังไงคะ เป็นดาวเคราะห์ที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่บนโลกนะคะ เป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวเลยนะคะ และโลกของเรานะคะ ก็เป็นดาวเคราะห์หินนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ในระบบสุริยะจักรวาลนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ ครูจอยจะพาเด็กๆเล่นเกมการศึกษา อ่า มาดูนะคะ ว่าบนโลกของเรานะคะ ครูจอยจะมีรูปภาพอะไรมาให้บ้าง อ่ะ มาดูภาพที่หนึ่ง ภาพอะไรคะ ภาพอีกา ภาพกานั่นเอง ภาพที่สอง ภาพอะไรคะ ภาพสุนัขหรือหมานั่นเอง ภาพที่สาม ภาพอะไรคะ ภาพปลา นะคะ ภาพที่สี่ ภาพอะไรคะ ภาพหมา อ่ะ ทีนี้ครูจอยมีรูปภาพเสร็จแล้ว ครูจอยก็มีคำศัพท์อีกสี่คำเช่นกันค่ะ มาดูคำแรกเลย คำว่าอะไรเอ่ย กอไก่สระอา อ่านว่ายังไงคะเด็กๆ กออากา กออากา คำที่สองค่ะ หอหีบมอม้าสระอาอ่านว่ายังไงลูก หอมออาหมา หอมออาหมา คำที่สามคำว่าอะไรคะ อ่าคำว่าปลามีปอปลาลอลิงสระอาปอลออา ปลาปอลออาปลาคำที่สี่ค่ะคำว่า หมานั่นเองค่ะมีมอม้าสระอาไม่โท อ่านว่ายังไงคะมออามามาไม่โท หมา มออามามาไม่โทหมาทีนี้เด็กๆดูนะคะครูจอยมีทั้งคำศัพท์และรูปภาพมาให้เด็กๆแล้ว เด็กๆช่วยครูจอยนะคะ นำตัวเลขนะคะมาเติมหน้าคำศัพท์ให้หน่อยนะคะว่าตัวเลขนะคะอีกาอยู่หมายเลขอะไรลูกหมายเลขหนึ่ง สุนัขอยู่หมายเลขอะไรคะหมายเลขสองปลาอยู่หมายเลขอะไรคะหมายเลขสามม้าอยู่หมายเลข สี่ใช่ไหมคะอ่า ทีนี้นะคะครูจอยก็มีกิจกรรมใบงานมาฝากเด็กๆนะคะ อยู่ทั้งหมดสามแผ่นด้วยกันนะคะอ่ามาดูสองแผ่นแรกเลยนะคะสองแผ่นแรกจะอยู่ในชุดหนังสือ ล่องลอยนะคะบันทึกล่องลอยหน้าที่สี่สิบเก้าแล้วก็ห้าสิบนะคะ และใบงานที่สามนะคะจะอยู่ในชุดเสริมทักษะหน้าสี่สิบเก้านะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะทำใบงานต่างๆนะคะส่งมาให้คุณครูประจำชั้นนะคะคุณครูจะได้ทำการตรวจและให้คะแนนเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้ครูจอยก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ